วิสี
อะไร
เดินไปดูหน้าร้านเร็วๆไปส่องกล้องดูดิ
เฮ้ยพี่กิตมันกินอะไรอยู่วะ
มันน่าจะกินเนื้อว่ะ
เฮ้ยเราเข้ามาร้านไหมพี่กิตเข้ามา
เขาบอกให้เราไปสำรวจอ่ะสีกูจะไม่กวาดตีเอเลี่ยนนะ
เอ้ยมันใช่เอเลี่ยนเหรอ
เฮ้ยวิ่ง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 กลับมาแล้วตู้รถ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 
ว้าย ว้ายพี่กิตมันให้ขึ้นรถมันให้ขึ้นรถมันให้ขึ้นรถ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 อ่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน map Short Horror Games นะครับผม ซึ่งเป็น map ที่จะรวมเรื่องเล่าสยองขวัญเอามาทำเป็น map ให้เราได้เล่นซึ่งตอนนี้เราก็เลือกมา chapter หนึ่งเรื่องย่อเป็นยังไงบ้างน้องสีเล่าให้ฟังสิ
เออเขาว่ากันว่าอืมมันมีเมืองเมืองหนึ่งอ่ะ ที่เหมือนถูกสาปจากเมืองที่เคยคึกคืนอ่ะอยู่ๆคนในเมืองก็หายไปทีละคนทีละคนทีละคน
โอ้
โดยไม่ทราบสาเหตุเลยอ่ะทำให้แค่ฟ้าเริ่มมืดอ่ะชาวบ้านก็รีบเข้าบ้านล็อกประตูปิดบ้านเงียบเหมือนแทบจะร้างแล้วอ่ะพี่กิตจนทุกวันเนี้ยก็ยังพิสูจน์ไม่ได้เลยว่าคนเหล่านั้นไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
อืม
เศร้าไหม
ไม่เศร้าเพราะพี่ไม่ได้อยู่
เอา
งั้นเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กัน ว่าคนเหล่านั้นหายไปไหน
ปะ
ไป
ช็อตเหอเลอร์ ภูมิใจเสนอ ใครเปิดทีวีช่องนี้เนี่ยดูอายุสีด้วย
ปกติดูโหนกระแส
<laughs>
ฉันต้องหางานใหม่อย่างแท้จริงเอ้ากูเสียงหล่อเพื่ออะไรวะเนี่ย
โอ้เราตกงานอยู่นี่หว่า
ฉันกำลังดิ้นรนอยู่มาตั้งแต่ถูกไล่ออกจากพิซซ่า
มึงดิ้นรนตรงไหนมึงดูทีวีอยู่ค่ะ
แม้ว่าจะมีร้านเช่าไม่กี่แห่งในเมืองนี้
ไหนมึงบอกว่ามึงไม่ได้อยู่เมืองนี้ไง
พูดเล่น
<laughs>
Hey, you! Are you tired of being broke? Are you tired of being such a loser?
นี่ โฆษณาโฆษณา
Well, at Bob's Cleaning, we have just the solution.
บ๊อบคลีนนิ่ง
อ่าเขารับสมัครพนักงาน
We offer all right pay and okay-ish working conditions.
เสนอเงินเดือนที่สมเหตุสมผล
What more could you want?
เอาอะไรมาวัด วะ
Apply now.
สมัครเลย
Applicant must be eighteen years or older, a resident of Quebec, and must not have a strong will to live.
ผู้สมัครต้องมีอายุสิบแปดปีขึ้น ไป หลังจากเห็นโฆษณาจึงตัดสินใจทำงานกับบ๊อบคลีนนิ่ง อ๋อ
เอาตัวหนังสือต้องขึ้นสีแดงด้วยว่ะ
เดี๋ยวมึงก็รู้ มาแล้วถึงหน้าร้านแล้วจอดจอดจอด อีสีเหยียบเบรกอีสีเหยียบเบรก
เออ
ถึงเวลาสำหรับงานแรกของฉันแล้ว
อุ้ยพี่กิตข้างนอกไม่มีใครเลยอ่ะ
เออว่ะหยิบอุปกรณ์ออกจากตู้
หยิบอุปกรณ์ออกจากตู้
ไป อีสีหยิบอีสีหยิบกูกินแรงมึง
โอ้โห
หยิบอ่ะเออ
ยังไม่ทันเริ่มงานมึงก็เอาเปรียบกูแล้ว
ใช่ทำไมอ่ะเอ้ยแล้วมึงมีกล้องบนหัวด้วยเหรอ
เออเอาไปถ่ายคนที่ไม่ทำความสะอาดไง
อ้าวชิบหายแล้วกู
กูจะรู้จะได้รู้ไงว่าพี่กิตอู้งานบ่อยขนาดไหนพี่กิตเปิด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 
ไป เปิดเปิดเลยนะ
เปิดเลย
โอเคครับมาทำงานแล้วครับ
เอ้ยเขาให้ปิดประตูด้วย
โอเคปิดเรียบร้อยโอเคสำรวจอันนี้กล้วยอ๋อเอาไว้เอาไว้แกล้งเหรอเออ
พี่กิตตอนนี้ ไอ้กล้วย อุ้ย อ้าว
ลื่นอ้าวหงายท้องเลย ฉันควรเริ่มจากการทำความสะอาดขยะในพื้นที่ช้อปปิ้งคำอธิบายพนักงานทำความสะอาดทั้งหมดของเราหายไปแบบสุ่มเราจึงต้องลองทำความสะอาดโปรดทำความสะอาดร้านค้าทั้งหมดจากบนลงล่าง
<laughs>
ห้องน้ำอาจถูกล็อกไว้แต่กุญแจสำหรับประตูควรอยู่ตรงนั้นที่ไหนสักแห่งขอให้โชคดี
อู้ทำไมทำเยอะจัง
เร็วเร็วเร็วสีเร็ว
เดี๋ยวสีเดี๋ยวสีถูน้ำพี่กิตไปถูทำความสะอาดแยกหน้าที่กัน
ได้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  ได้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  โอ้นี่ร้านค้าก่อนแล้วนี่เขาทำอะไรมาวะเนี่ย
นั่นน่ะสิ ถ้าเป็นแบบขวดอ่ะมันเอาสำหรับทำความสะอาดผนังนะพี่กิต
โอ้ อ่ะ ทำไมรู้อ่ะ
ก็สีทำอยู่นี่ไง
แบบขวดเหรอ
แบบขวดจะเป็นการเช็ดทำความสะอาดผนังค่ะ
โอเค เออจริงด้วยเก่งนะเนี่ย อ่ะ
เฮ้ยพี่กิตตรงนี้มีประตู
เปิดไปเดเปิดไปเดเปิดไปเด
ไม่ได้ให้พี่กิตนำดิ
ทำความสะอาดเสร็จแล้วนี่ไงเขาบอกต่อแล้วนี่ไงฉันคิดว่าควรทำห้องน้ำต่อไปอ๋อนี่ห้องน้ำหรือเปล่าห้องน้ำหรือเปล่านะเปิดก่อน ไม่ใช่นี่มันเป็นคลังสินค้า ลูกค้าบอกว่าพวกเขาทิ้งกุญแจไว้ในห้องน้ำสักแห่งห้องน้ำอยู่ตรงนี้นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้น้องสี
ห้องน้ำเหรอ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้สีอยู่ไหน
อ้าพี่กิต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 
อ๋อ อะไรอ่ะตรงนี้ตรงนี้สีอยู่ไหน
อ้า
อ๋ออะไรอ่ะ
พี่กิตพี่กิตอยู่ไหนอะ
ก็อยู่นี่ไปไปเจออะไร
เออ ก็พี่กิตคุณไม่สีสีได้กุญแจห้องน้ำมาแล้ว
นี่มานี่ก่อน เอาเหรอ
พี่กิตอันนี้อะไรอะ
อุ้ยปืน
เฮ้ย
ต้องซื้อว่ะยิงผีเลยเหรอวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กิตอย่าหนีสีเป็นแบบนี้อีกดิ
เออสีก็เรียกสีแล้วสีไม่มา
พี่กิตบอกว่าอยู่ห้องน้ำสีคิดว่ามันทะลุกันได้อู้เฮ้ย
นี่ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรล่ะอะไร
ก็มันเป็นอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ่ะแล้วจะรู้ไหมล่ะว่าอะไรอ่ะ อุ้ยเออเออ
เออ เออ
เฮ้ยนี่กองอะไรวะเนี่ย
ฝุ่นฝุ่น
อ่ะโอเคโอเคอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ขัด ขัดข้างบนแล้วกัน
สีเช็ดพื้นให้แล้วนะคะ
โอเค
สิ้นสุด
อยู่ใกล้แล้วอ๋อพวกคนมือบอลมาเขียนในห้องน้ำไงไป
สะอาดแล้วเหรอ
ก็สะอาดแล้วนะ
ต้องปิดประตูไหม
ฟังดูเหมือนจะมาจากห้องด้านหลังฟังอะไรวะ
อุ้ยไม่ได้ยินกูยังไม่ได้ยินเสียงเลย
สำรวจเสียงที่อยู่ด้านหลังไปสีมา
อุ้ยนั่นไง
เดินตามพี่มา
อุ้ย
อะไรอะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คืออะไรไม่รู้
มันซ่อนผีเหรอ
น่าจะ
มันมีผีเหรอที่เนี่ยก็
อ้าวนี่ไง
อุ้ย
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 โอ้มันเป็นแค่กล่องฉันกลัวมากเฮ้ยมีคนมาระเบิดเรานี่หว่า
อุ้ยตายแล้ว
แจ้งเก้าหนึ่งหนึ่งแจ้งเก้าหนึ่งหนึ่ง
พี่กิตเขาบอกว่าให้ผู้ชายไปเปิดกล่องอ่ะ
ปึ๊บอ๋อแค่กล่องมันร่วง
อ๋อ กล่องมันร่วงเฉ
เอออย่าทำตกใจไปได้ส
ยๆ โอ้
ี
ย
สีอย่าตกใจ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 
พี่กิตก็ต้องดูแลน้องสิประตูอันนี้คืออะไรอ่ะ
ฉันคิดว่าเป็นพื้นที่สุดท้ายที่ต้องทำความสะอาดเนี่ยเนี่ยมึงมือมึงมือบอลอ่ะมึงมึงออกไปเลยมึงออกไป
เอ๊ะ จะเอ๋ อ๋อ <laughs> เราก็ต้องดูลาดราวไงพี่กิตไม่แปลกใจหรอว่าทำไมเรามีอยู่กันแค่สองคนน่ะร้านตั้งใหญ่โตลูกค้าก็ไม่มีกิตอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว พี่ถูกกำแพงเองโอเค ไงต่อวะ ฉันคิดว่านั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องทำอ่ะ
อ่ะเราทำเสร็จแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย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 สีสีถ่ายกูไว้ถ่ายกูไว้แย่แย่แย่คุณจริงจังไหมพลังงานถูกตัดออกอ๋อไฟดับไฟดับไฟดับ
กูจริงจังมากเลยค่ะ
เราเป็นพนักงานที่ดีเราต้องซ่อมไฟให้เสร็จกล่องไฟอาจอยู่ข้างน้อกปาดอีสีไปซ่อมคนเดียวไปไปไป
โอ จำลองกันเป็นช่างไฟ
หาและซ่อมกล่องไฟฟ้าไปสิ
อ๋อเปิดประตูเล่นอยู่ว้าตกใจกล้วย
เปิด อะไรอะไรอะไร โอ้ยไอ้ห่าเอ้ยอีสี
อะ
มึงตกใจกล้วยเหรอ
ใช่
โอ้ยตายแล้วไม่เอานะไม่เอาไม่เอาอ่ะน้ำน้ำน้ำโอ้ยตายแล้วตกใจกล้วย
นี่ไง
อ๋อเอาดิเอาดิ
พี่กิตทำประกันชีวิตได้ยังว่ายังอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องสีถ้าพี่โดนไฟดูดน้องสีถีบเลยนะตอนนี้พี่กำลังเอานิ้วเข้าไปจิ้มเสร็จแล้วไฟมาแล้วไฟมาแล้วไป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 
รอสักครู่
รอสักครู่โน้ตอยู่ไหนอ๋อโน้ตอ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้อยู่ตรงหน้าไม่เห็น
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ฉันคิดว่าคุณเป็นรายต่อไปพี่สีมึงไปคนแรกเลยไป
ทำไมมึงมาข่มขู่กูอย่างเงี้ยล่ะ
น่าจะเป็นความบังเอิญครับบอกงี้อ้าวให้กูกลับแล้วเหรอไปไปมากูนำเอง
เฮ้ย ไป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 
นี่คือมาทำงานวันแรกกูลืมปิดประตูว่ะพี่สี
มึงโดนแน่มึงไม่ได้ตังค์แน่กูบันทึกไว้หมดแล้วอืม
อ้าวนี่กูทำงานอีกที่หนึ่งแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อเราต้องทำทั่วเมืองพี่กิต
อ๋อเรารับทำความสะอาดอ๋อ
ไม่น่ากลัวหน่อยเลย
ถึงว่าเมืองนี้ไม่ได้ที่มันหมดแล้วอุ้ยอะไรปิดประตูเบาตุ๋ย
อุ้ย โอ้ย มึงปิดเบาๆไม่ได้ไงพี่กิต
มึงเป็นคนปิดไม่ใช่เหรอสำรวจร้านอาหารเออกูก็มีเหมือนกันนะทำไมสวัสดีครับ
กูมีไม้กวาดนะ คนกินกันเลอะหกเลอะเทอะไปหมดเลยสียังไม่ได้กินอะไรเลยนอกจากซีเรียลกับนมอ่ะ
โอ้ โหรวยเหลือเกินนะไม่มีตังค์จนกินแต่กับนมพี่กินข้าวเหนียวกับน้ำปลาว่ะ
<laughs>
<laughs> ลูกค้าอยากให้ฉันเริ่มด้วยการทำความสะอาดโต๊ะอีสีทำอะไรอ่ะ
ทำความสะอาดโต๊ะค่ะ
โอ้โหทำแล้วเหรอไม่บอกก่อนเลย
หมดแล้วค่ะพี่กิโอ้ย
<laughs>
แม่โอ้โหมีจรวดบาซูก้า
ไหน คนทำความสะอาดห้องน้ำต่อไปปะ
พี่กิตเป็นว้า
อะไร
พี่กิตเข้าไปพี่กิตเข้าไปในห้องน้ำสีสีสีเสียสละไม่ไม่ไม่
เฮ้ย เปิดดิเปิดดิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอางั้นเดี๋ยวเราเปิดพร้อมกัน
เอาห้องไหนก่อนนะห้องแรกไหมหนึ่งสองสามว้า
หนึ่งสองสาม อ๋อไม่มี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 อะไรอ่ะห้องสองอ่ะ
พี่กิตพี่กิตอยู่ข้างหน้าสีสิแล้วพี่กิตก็เปิดกิต
สีมันแมนแมนหน่อยดิเฮ้ย อะไรอ่ะ
พี่กิตมึงนี่นะ
กูขอโทษขอโทษได้ปะล่ะ
ไปห้องสุดท้ายพี่กิตเปิดเลย
หนึ่งสองสาม
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะสีปิดแล้วเฮ้ยพ่อมึง
แล้วอุ้ย ใครวะอ๋อเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเว้ยไอ้สีไปคุยดิสีไปคุยดิ
สวัสดีค่ะเอ่อทุกอย่างโอเคค่ะพอดีว่าคุณตำรวจทำไมหน้าแปลกๆคะ
เมื่อไม่นานมานี้มีผู้คนจำนวนมากในเมืองนี้หายไปเชื่อว่าพวกที่หายไปเสียชีวิตแต่เรายังไม่พบศพเลยอีสีมันกินไปครับ
อ้าว ไปบอกเขาสิอะไรอะคุณตำรวจ
ผู้จะตกเป็นเหยื่อทุกคนจะมีสิ่งหนึ่งเหมือนกันคือพวกเขาอธิบายว่าจะมี monster ที่ดูเป็นปีศาจกำลังตามหาพวกเขาเฮ้ยเรากำลังสู้กับปีศาจเหรอวะเนี่ย
ที่เรา เจอในห้องน้ำไง
ทำงานเหมือนปรสิตนี่มันเอเลี่ยนแล้วนะเว้ยถึงว่ามันมีบาซูก้าทำไมหน้าตำรวจอุ้ย
โหวตขวา
ไปไปได้ว่าสิ่งที่คุณกำลังเห็นคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนหายไปถ้าคุณเห็นมันอีกครั้งอย่าลังเลที่จะโทรหาฉัน
ได้เลยค่ะ
โอ้เดิน slow ซะด้วยนี่อุ้ยโอ้อูอีอา
แล้วพวกหนูไปด้วยไม่ได้หรอคะเขากลับรถแบบไหนอะ
เออ ดิจิตอลดิจิตอล โอเคโอเคไปไปไป
พี่กิตปิดประตูปิดประตูเนื้อลึกลับตื้อตื้อตื้อ
มันหมายถึงอะไร อ๋อนี่ในห้องครัวเปิดดิเอเลี่ยนมันแดกเนื้อว่ะอุ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะ
อุ้ย อุ้ย อะไร
อะไรแป๊บๆอะเห็นปะ
ใช่คืออะไรเมื่อกี้
มองไม่เห็นแต่เห็นเหมือนเห็นมีคนเอาเนื้อปลาใส่หน้ากูเนื้อลึกลับอะทำความสะอาดด้วยอะไรอะน้ำยาปะ
น้ำยา
โอเคทำความสะอาดได้ทุกอย่างเลยทั้งเนื้อทั้งเศษอาหารก็เก็บถุงขยะไปทิ้งมั้ง
ใช่ใช่ที่สีบอกไงว่าถุงขยะเต็มร้านเลยพี่กิตไปเก็บเลย
อุ้ยมีถุงนึงอยู่ในห้องว่ะ
ไปเลยไม่รู้ไม่รู้
โอ้โหบรรยากาศหลังร้านนี่น่ากลัวว่ะ
ไม่รู้สีมีไม้
อ้าวเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอเลี่ยนแน่ๆเลยว่ะ อาร์พีจีอยู่ไหนวะ
ไม้กวาดเราสู้เขาไม่ได้อ่ะ
เออมันเป็นเอเลี่ยนจะสู้ได้ไงอ่ะลองดูเหมือนจะมาจากด้านหน้าของร้านอาหารเอาไงอ่ะเฮ้ยสี
อะไร
เดินไปดูหน้าร้านเร็วๆไปส่องกล้องดูดิ
เฮ้ยพี่กิตมันกินอะไรอยู่วะ
มันน่าจะกินเนื้อว่ะ
เฮ้ยเราเข้ามาร้านไหมพี่กิตเข้ามา
เขาบอกให้เราไปสำรวจอ่ะสีกูจะไม่กวาดตีเอเลี่ยนนะ
เอ้ยมันใช่เอเลี่ยนเหรอ
ใช่
เฮ้ยแม่งเลื่อนกล้วยไอ้กล้วยไอ้นี่
พี่สีส่องไว้พี่จะไปสำรวจใกล้ๆเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 กลับไปแล้วตู้รถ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 
ว้า ย ว้ายพี่กิตมันให้ขึ้นรถมันให้ขึ้นรถมันให้ขึ้นรถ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 อ่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วอยู่ๆมันก็วาร์ปไปเลย
ว้าย กูไม่อยู่แล้วค่ะ
เออกูก็ไม่อยู่เหมือนกันน่ะ จ้างกูแพงขนาดนั้นเชียวเหรอมันยืนรออยู่ดิเฮ้ยเอเลี่ยนว่ะ
อุ้ย อืม
หลังจากที่ฉันกลับบ้านในคืนนั้นฉันก็ไม่แน่ใจว่าฉันจะทำว่าจะทำบางสิ่ง
อาบน้ำก่อนเลยอันดับแรกอะ
หรือว่าปรึกษาอาจารย์เบียร์ฉันตัดสินใจที่จะทำวิจัยเกี่ยวกับความตายของผู้ที่เจ้าหน้าที่กล่าวถึงพวกเขาทั้งหมดได้กล่าวถึง monster ที่คล้ายปีศาจกำลังตามล่าพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะตายอย่างลึกลับมันจองเวรว่ะปีศาจตัวนี้มันจองเวรวิธีเดียวที่จะขับไล่ปีศาจคือการแสดงและเอาชีวิตรอดจากพิธีกรรมเฮ้ย
อ๋อ มีพิธีกรรมด้วยเหรอ
นั่นน่ะดิฉันควรทำสะอาดรถพ่วงวันนี้เห็นได้ชัดว่าคนที่อาศัยอยู่ในรถพ่วงเสียชีวิตเอ้าอะไรแล้วโอ้ยทำไมอยู่ๆวันปิดประตูมันเสียงดังจังวะไอ้สีเอาอุปกรณ์จากรถก่อน
เฮ้ย เป็น โอเค
เราทำความสะอาดก็ต้องมาทำอ่ะนะ
เฮ้ย วังเวงยังไงไม่รู้อ่ะ
จริงๆทุกหลังก็วังเวงนะ
เฮ้ยแต่หลังนี้ไม่มีไม่มีไฟเห็นป่ะมีไฟแค่ตรงประตูเอง
เออลองดู อ่ะอีสีนำเลยนำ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 
อุ้ยมึงให้กูนำแล้วมึงก็เดินพรวดพลาดเข้ามา
สถานที่นี้น่ารังเกียจอ๋อมันดูสกปรกต้องใช้เวลานานเกินไปในการทำความสะอาดมันใช่แล้วแต่รีบกลับบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่กิต
อะไรอยู่ข้างบนวะ
เร็วๆดิช่วยกันทำดิ
ก็นี่ก็ถูอยู่นี่ไง
ทำไมอยู่ๆมันช้าอย่างเงี้ย อีพี่กิตไปทำในห้องน้ำมันเร็วเหลืออีกอันเดียว
ใช่แต่ถูไม่ไปอ่ะถูมันไม่ติด่
ถูอยู
มันไม่ติดอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
นี่ไงสีทำเสร็จแล้วเอ้ย
โอเค อ๋อนี่ไง
พี่กิต เอ้ยเดี๋ยวก่อน
อ่ะเดี๋ยวก่อนกูถูพื้นนะทำไม
เขาบอกว่าให้คว้าเทียนออกไปข้างนอก
เอาเอานำเทียนมาทำไมเอาไม่ได้เอาได้มาแล้วนี่เอา
นี่ไงพี่กิตหันไปดูข้างหลังดิดูดิเขียนเต็มกำแพงเลย
อ๋อคว้าเทียนออกไปข้างนอกเขากลัวแล้วไม่รู้จริงเหรอวะเนี่ยปะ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 เดี๋ยวออกไปเลยดีกว่านั่นไงแดงๆนั่นไงนั่นไง
ออกดิ เฮ้ย เฮ้ย
สีมึงนำเหอะมึงลองซูมดูดิมึงนำเลยไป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 เลย
เฮ้ยมันเป็นจอที่น่ากลัว
อุ้ย ฉายหนังไงฉายหนังอีสีนำเลย
เฮ้ยมันให้มันให้มันให้วางเทียน
เอ้ยสีกูเห็นแต่หัวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังเดี๋ยวถอยหลังมาก่อนเดี๋ยวถอยหลังมา
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะเฮ้ยตัวอะไรพี่กิตอยู่ใกล้ๆกันไว้
ไม่รู้ คุณไม่ควรทำอย่างนี้อะไรวะมันบอกให้เขาทำอ่ะเดี๋ยวได้ดูดูมันก่อนดูมันก่อนตอนนี้คุณเป็นคนต่อไปอุ้ยมันขู่มากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงอะ
ตีแอบหลังรถ อ้าว วิ่งไปหารถเหรอ
เอาชีวิตรอดจนถึงพิธีกรรมคืออะไรวะ
วิ่งหนีไงพี่กิต
อ๋อ โอ้ตายห่าแล้วเราเราวิ่งช้ามากเลยเอาติดอะไรเนี่ยเราวิ่งช้าโอ้ยสีสีสีอย่าตายอย่าตายหลอกไว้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 ล่อไว้ล่อไว้ไปไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าทำอย่างนั้นผีกระโดดได้
อย่าตาย มันกระโดดได้มันกระโดดได้พี่กิตอ่ะ
สบายสบายมานะกระโดดมาเลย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 เอ้าผีติดรถว่ะอีสีดูดิ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อีสี เออเพิ่งรู้ผีมันติดรถว่ะโอ้ยน่าสงสารโอ้ยอันนั้นจะปาใจเยอปาติโอ้ยผีติดรถตายแล้วโอ้ยลำบาก
เฮ้ยพี่กิตเวลาแล้ว โอ๊ยความกลัวกูหายไปหมดแล้ว
จบแล้ว โอ้ยจบแล้วสี
โอ้ย
ไปจับมือกันแท็กมืออ่ะเออโอ้ยผีติดรถอะอะไรวะ
ไอ้
ฉันต้องออกไปที่นี่ไป
ไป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 
จบแล้วเราปลดปล่อยผีได้แล้ว
จบเลยผีติดรถ
เออผี
<laughs>
สีมันเก่งมากเลยมึงหลอกล่อได้เก่งมาก
เฮ้ยเราได้กลับบ้านแล้วเหรอ
ใช่เราปลดปล่อยเขาแล้วไงเรียบร้อย
ได้กลับบ้านแล้วได้เงินเท่าไหร่อ่ะ
จบเกม
เขาไม่ให้เขาไม่ให้ค่าค่าค่าแรงเราเหรอพี่กิต เออคือสียังไม่ได้กินพิซซ่าเลยนะ
<laughs> แหม ประมาณนี้สำหรับ chapter นี้เรียบร้อยเราก็เป็นคนที่กอบกู้เมืองนี้ได้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ chapter หน้าว่าจะเป็น chapter อะไรและจะน่ากลัวขนาดไหนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ